ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ sensei chailand ครับผมสวัสดีครับทุกคนนะสบายดีไหมครับผมก็ที่ผมนะครับก็ค่อยๆอากาศเย็นนะครับผมใช่ใช่ใช่ ก็ ตั้งแต่คศ2014ถึง2017นะครับผม ผมอยู่ที่ประเทศไทยประมาณ3ปีนะครับผมรู้สึกว่า คิดถึงมากนะครับผมตอนนั้นผมอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับผมแล้วก็ บางครั้งผมไปเที่ยวกรุงเทพนะครับผมตอนนั้น ผมรู้ร่วมจาก คนขับรถแท็กซี่นะครับมันเป็นคำสอนนะครับขอบคุณมากนะครับผมก็จริงๆแล้วสมัยผมอยู่ที่ไทยแล้วก็มีคนบอกว่าไม่ต้องใช้แท็กซี่นะเพราะว่า ถ้าเป็นคนญี่ปุ่นเนาะก็เอาเงินเยอะๆนะครับผมต้องจ่ายทางเยอะๆนะครับผมเพราะฉะนั้นผมไม่ค่อยมีโอกาสใช้แท็กซี่นะครับผมแล้วก็ ผมไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าในแท็กซี่นะครับมีมิเตอร์ด้วยใช่ไหมครับก็เลยนะครับไม่ต้องให้เงินเยอะๆนะครับผมใช่ ก็ วันนั้นอ่ะผมไปเที่ยวกรุงเทพนะครับแต่ว่าผมวิธีคุมรถเมล์ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะผมตัดสินใจว่าโอเคอย่างนั้นอ่ะผมขึ้นแท็กซี่ดีกว่านะครับผม แต่ผมเจอ ปัญหาครับก็ไปที่ไหนไปที่ไหนก็ อยากขึ้นรถแท็กซี่นะแต่ว่าหาไม่เจอนะครับเฮ้ย ใช่ใช้เวลานานมากครับก็20นาทีเดินไปข้างนอกแล้วก็ อากาศร้อนไม่ไหวนะครับผมเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่า ไม่ได้นะครับผมแล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จอดไว้แล้วก็ ขับคนขับรถถามอันนี้นะครับ Hey Mister, where you go? Okay, I'd like to go to Central World. อ่ะ Central World. โอ้ Central World ไกลมาก Bye bye, have a good day. ก็ประมาณนี้นะครับเฮ้ยทำไมพูดขนาดเนี้ยเพราะว่า เดินไปไกลมากอ่ะก็เลยผมอยาก ใช้บริการแท็กซี่นะแล้วก็ ไปที่ไหนก็หาไม่เจอนะครับมันเป็นยากมากนะครับผมแล้วก็บังเอิญนะครับผมเจอมันเป็นขับรถที่ดีนะครับผมใช่ก็น่ารักมากนะครับก็โอ้โอเค Mister, Mister, where you go? I'd like to go to Central World. Okay, come on, please.
แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นไม่ค่อยดีเนาะก็ เอ้ย mister traffic jam รถติดนะ โอเค please go there ก็ค่อยๆอารมณ์นั้นไม่ดีลงเนาะใช่แล้วก็ในสุดท้ายนะเขาบอกว่าเอาไง200 บาทนะครับถูกไหมว่าไม่ได้ผ่าน1 กิโลนะครับผมใช่เพราะว่าตอนนั้นผมคิดว่าอุ้ยทำไมคนขับรถคงไม่ดีนิสัยไม่ดีคิดแบบนี้นะครับผมแต่ว่าตอนนั้น จริงๆแล้วผมโกรธนะแต่อันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ธรรมดานะครับใช่ก็ กลับมาที่ญี่ปุ่นนะก็มันเป็น นึกออกประสบการณ์นี้นะครับผมก็ คนญี่ปุ่นจริงๆแล้วตั้งใจทำงานนะครับถึงแม้ว่า ชั่วโมงละ850 บาทก็ตั้งใจทำงานนะครับผมแต่ว่าผมรู้สึกว่าตั้งใจเกินไปนะครับผมไม่ต้องกังวลมากนะครับผมก็สิ่งที่สำคัญก็คือไม่ใช่ทำงานนะก็สิ่งที่สำคัญนะครับก็ ร่างกายของตัวเองแล้วก็ครอบครัวของเธอนะครับผมใช่ก็บริการที่ญี่ปุ่นนะมันเป็นสำหรับลูกค้ามันเป็นดีที่สุดนะครับก็ perfect เลยไม่มีนะครับแต่ว่า ต้องคิดว่าพนักงานนะครับ สุขภาพ ของพนักงานบริษัทนะครับแล้วก็ครอบครัวบริษัทก็ดีกว่านะครับผมใช่เพราะฉะนั้นผมดูมันเป็นพนักงานบริษัทในเซเว่นนะครับผมใช่ก็บางครั้งดูเหมือนขี้เกียจแต่ว่าเขาก็พยายามทำงานนะครับใช่ ก็อันเนี้ยมันเป็นคอมเมนต์นี้นะ ไม่เหมาะกับคนญี่ปุ่นใช่ไหมครับแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็น balance ก็สำคัญมากนะครับผมทุกคนคิดยังไงนะครับผมถ้ามี ความคิดเห็นนะครับขอคอมเมนต์ข้างล่างนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณที่มารับชมวิดีโอนะครับผมถ้าถูกใจวิดีโอผมนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ บ๊ายบาย。